หนึ่งดีกว่านะคะพี่แดนเซอร์บอกน้องแขบน้องแต่พี่แขบเอวหมดแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราไปขยับจังหวะกันบ้างนะคะกับผลงานเพลงต่อไปกับเพลงที่มีชื่อว่าพ่อเจ็บถึงใจค่ะ เริ่มขยับไปเรื่อยๆนะคะ ทักทายด้านข้างด้วยนะคะ ไม่มีมาลัยเอาข้าวเหนียวไก่ทอดมาโคลงก็ได้นะจ๊ะกำลังหิวเลย ความหล่อบังตาน้องเลยศึกษาประวัติไม่จบคิดว่าใช่มาใจคนจึงได้ค้นพบด้านลบซ่อนไว้ ประวัติพี่บ่าวมีเรื่องราวของความหลายใจ อ่านเจอในบทท้ายๆหลังจากพบไป นานๆปรากฏอาการที่ไม่คาดฝันให้เจอไม่หยุดรักที่ใช่ไม่ช้ำรุน ถ้าหากยื้อยุดฉุดไว้ไม่ทัน เบื้องหลังความหล่อมีคำว่าทวงสอนไว้ลอกกัน สายตาใครซื้อคู่นั้น มีแววหลายใจให้เห็น ก่อนน้องจะเป็นคนโดนหลอกให้ครองน้องแม่ ที่พี่บ่าวใช้สะสมแฟนด้วยการเป็นเช่นคนลวงดิน น้องอยากจะขอ ลาออกจากที่เคยเป็น กลัวเจ็บเต็ม100%เกินเกณฑ์ที่จะทนไหว ความหล่อบังใจน้องเคยอ่อนไหวยอมให้ตามติดเมื่อทำท่าจะเป็นที่ ก็ไม่อยากคิดยืดเยื้อต่อไป ขอเจ็บครึ่งเดียวจากการคงเกี่ยวครึ่งใจ ศึกษาประวัติกันไหม มั่นใจ ค่อยฝืน สัญญา ก่อนน้องจะเป็นคนโดนหลอกให้ร้องลงแฟนที่พี่เบาใช้สะสมแต้มด้วยการเป็นแชมป์คนลวงดีเด่น น้องอยากจะขอ ลาออกจากที่เคยเป็น กลัวเจ็บเต็ม100%เกินเกณฑ์ที่จะทนไหว ความหล่อบังใจน้องยอมอ่อนไหวยอมให้ตามติดเมื่อทำท่าจะเป็นพิษก็ไม่อยากคิดยืดเยื้อต่อไป ขอเจ็บครึ่งเดียวจากการของเกี่ยวครึ่งใจ ศึกษาประวัติกันไว้ มั่นใจ ค่อยฝืน สัญญา ขอบคุณค่ะ ไปสนุกกัน